ประกาศลั่นอย่าลากตนเข้าไปยุ่งหนิงปณิตา รับข่าวมีผลกระทบกับลูก วอนคิดเยอะๆ หลังเก๋ณัฏฐ์ธนินตอบสถานะจินจรินทร์ เรียกว่าทำเอาผู้จัดนางร้ายหนิงปณิตาถึงขั้นประกาศชัดว่า อย่ามาลากตนเข้าไปยุ่งกับเรื่องนี้เลย หลังจากที่เก๋ณัฏฐ์ธนินได้ออกมาตอบสถานะกับจินจรินทร์อดีตสามีนางร้ายตัวแม่ ว่าทั้งคู่เป็นแค่เพื่อนร่วมงานกันเท่านั้น โดยล่าสุดหนิงปณิตาก็ได้ออกมาเปิดใจ มันเป็นเรื่องของเขาปัญหาของเขาไม่ใช่เรื่องของปัญหาตน เพราะหย่ากันมานานแล้วอย่าได้มีชื่อของตนไปเกี่ยวข้องกับข่าวนี้ จะทำอะไรๆให้คุยกันเองสองคน ไม่ต้องออกมาบอกผ่านสื่อ เรื่องควรจะจบได้แล้ว ตนก็ยอมถอยทุกอย่างให้แล้วจะทำอะไรก็ได้ แต่อย่าให้กระทบกับลูก จะคิดถึงกันก็คุยกันเอง ทุกครั้งที่มีข่าวตนก็เลี่ยงตอบไม่ได้ แต่ยืนยันส่วนตัวมูฟออนไปนานแล้ว ก่อนจะฝากขอให้แคร์ความรู้สึกของเด็กคนหนึ่ง ที่อยากใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ยอมรับว่าข่าวมันมีผลกระทบต่อลูกแน่นอน น้องนิรินทร์เป็นเด็กดีเขารักพ่อและแม่ มีคนส่งคลิปสัมภาษณ์มาให้ตนอ่าน เห็นได้ว่านักข่าวก็ยังไม่ได้ถามเลย ขอให้คิดเยอะๆจะทำอะไร เป็นพ่อเป็นแม่คนแล้วเหมือนกัน เพราะเวลาลูกเสียใจคนเป็นแม่เจ็บยิ่งกว่า ยืนยันสถานะตอนนี้โสด ทำงานแทบจะไม่ได้พักผ่อน แต่ก็มีความสุขมาก เพราะมีงานที่ดี มีลูกที่น่ารัก มีแฟนคลับที่ดี และโปรดอย่าทำอะไรที่ทำให้รู้สึกแย่เลย